สวัสดีค่ะ ให้เจ้พาไปนะเทปพิเศษ วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยว แต่พามาแจกทุนการศึกษาให้น้องๆ ที่โรงเรียนโนนค้อวิทยาคม จังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยเป็นความตั้งใจส่วนตัวของพี่ส้มเองนะคะ ว่าปีนี้อยากจะสนับสนุนด้านการศึกษา ให้เด็กๆในโรงเรียนห่างไกล เพื่อเป็นกำลังใจในการเรียน โดยเด็กที่ได้รับทุนทั้งหมด จะได้รับการคัดเลือกจากคณาจารย์ของโรงเรียนค่ะ นอกจากทุนการศึกษาแล้ว ก็ยังมีเพื่อนๆที่ใจดีของพี่ส้มนะคะ ได้สนับสนุนเครื่องเขียนและของขวัญอื่นๆ มามอบให้กับทางโรงเรียนด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณทิพย์สุดาปิยพันธ์ค่ะ มอบทุนการศึกษาให้น้องๆบริเวณด้านหน้าค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะวันนี้นะคะนักเรียนที่โชคดีนะคะ ได้รับทุนการศึกษานะคะ มีทั้งหมด 12 คน
อุ้ยกระเป๋าอะไรคะปีบาร่า
ว้าว นอกจากได้ทุนการศึกษาแล้วนะคะ ยังได้กระเป๋าน่ารักน่ารักด้วยนะคะ
เชิญค่ะลูก ยินดีด้วยนะคะ
ต่อไปค่ะ
ขอบคุณนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และเรียนเชิญครูวรนุชศรีภาค่ะ เป็นตัวแทนโรงเรียนค่ะ รับมอบทุนการศึกษาอีก 3,000 บาทค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ชั้นไหนคะ
ม2/2ค่ะ
โรงเรียนชื่ออะไร
โรงเรียนนนครพิทยาคมค่ะ
ถูกเปล่าชื่อโรงเรียนถูกปะไม่ถูกได้มารางวัล ได้ เพื่อนบอกได้ ค่ะ คำถามต่อไป เมื่อกี้เห็นได้ยินว่า อัตลักษณ์ของโรงเรียนคืออะไรคะ อุ้ย เดี๋ยว เอามาค่ะมาลูกชั้นไหนคะ
ม.5/3 ค่ะ
อ๋ออัตลักษณ์โรงเรียนอะไร
สุขภาพดียิ้มง่าย
นั่น ผิด
สุขภาพดียิ้มง่ายไหว้สวยค่ะ
สุขภาพดียิ้มง่ายยิ้มก่อนลูก ไว้สวยเอาไว้พร้อมกัน ยากเนอะกว่าจะได้ของนะ ยินดีด้วยนะคะ อันนี้คำถามง่ายมาก สีประจำโรงเรียนสีอะไรคะ นู่นโอ้โหไม่ทันแล้วหล่อนทีหลังหนูลูก <laughs> มาเลยค่ะ สีประจำโรงเรียนคือสีอะไรคะ
ขาวแสดค่ะ
ฮะ
ขาวแสดค่ะ
ก็คือสองสี
แม่นค่ะ
อ๋อไม่คือฉันนะคิดว่าสีขาวมันมีสีแสดได้ยังไงวะ ยินดีด้วยนะคะ เอาน้องหมีไปกอดเล่นกอดทีนึงเอากอดทีนึงลูกสาวไม่ให้แม่กอดเลย กอดทีนึงลูกตั้งใจเรียนนะคะ <laughs> อันนี้เมื่อกี้ใครพลาดเมื่อกี้ใครพลาดตุ๊กตาใครพลาด ฝั่งนั้นไม่อยากได้หรอมือกองอะไม่เอาหรอตุ๊กตาเอาไปให้แฟนได้นะนี่คุณครูคนนี้เขาชื่ออะไร ผู้ชายคนนั้นเอามาเสื้อขาวคนนั้นเอามา
เอาวิ่งครับวิ่งเร็ว
วิ่งเอามา โอ้โหเว้ยตอบให้ถูกตอบให้ถูกนะ
4/2ครับ
4/2อ่ะคุณครูชื่ออะไรคะ
คุณลลิตาครับ
นามสกุลเอาละมึง <laughs> เอาละเว้ย เอา5 5 4 3เนี่ยเห็นปะคนเราอะรู้จักชื่อมันต้องรู้จักนามสกุลหล่อนจะมารู้จักแต่ชื่อครูมันไม่ได้
ผมลืม
ให้รางวัลปลอบใจตุ๊กตาไม่ได้เอาถุงหล่อนเอาถุงเชอรี่ไปแทน แล้วไปจำชื่อไปจำนามสกุลครูมานะคะ <laughs> น้องหมูยังรออยู่เอางี้ ใครตอบนามสกุลครู เอามา มาค่ะมา คุณครูนามสกุลอะไรลูก
คุณครูลลิตาสิ้นโศกค่ะ
ถูกปะ
ถูกต้องค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตัวสุดท้ายยังคะ ตัวสุดท้ายแล้วเนาะเธออันนี้น้องแกะตัวสุดท้ายแล้วนะ มันเป็นน้องแกะที่ฉันอยากได้ไว้เองด้วย คำถามก็คือว่า ฉันชื่ออะไร
ยกมือค่ะ
อุ๊ยเสื้อฟ้ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
วิ่งมาตอบค่ะ
มาเร็วมาเร็วอ่ะดิฉันชื่ออะไรคะ
ส้มค่ะ
ซื้อจริงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ให้ดีไหมอ่ะ ดีอ่ะยินดีด้วยนะคะ กอดทีหนึ่งลูกมาตั้งใจเรียนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีเครื่องเขียนนะคะ
นอกจากพี่ส้มและพี่แตนใจดีแล้วนะคะ เพื่อนของพี่ส้มกับพี่แตนนะคะ ยังฝากทุนการศึกษามามอบให้กับพวกเราอีก1ทุนนะคะจำนวน 1,000 บาท เดี๋ยวทางงานแนะแนวจะจัดหาผู้ที่จะได้รับทุนการศึกษาต่อไปค่ะ
ขอบพระคุณ คณาจารย์ของโรงเรียนนะคะที่ให้โอกาส ทิพย์สุดานะคะแล้วก็ให้โอกาสน้องแตนมาร่วมบริจาคเงินบริจาคสิ่งของเพื่อนักเรียนแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะฮัลโหลเด็กๆขอบคุณน้องๆทุกคนที่นั่งตากแดดลุ้นตุ๊กตากับพี่ส้มนะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกคนมีความสุขแล้วก็ทำการเรียนการสอนอย่างสนุกสนานนะคะขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้ก็รู้สึกสนุกแบบสนุกมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเล่นเกมกับเด็กๆ แจกของขวัญนะคะ ได้เห็นความน่ารักความสดใสของเด็กๆ ได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆทุกคนนะคะ ขอบคุณคณาจารย์โรงเรียนโนนค้อวิทยาคมนะคะ ที่ให้โอกาสส้มได้ทำตามความฝันของตัวเอง แล้วก็หวังว่าส้มจะได้มีโอกาสนะคะ ไปมอบทุนให้กับนักเรียนของโรงเรียนอื่นๆ หรือทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง ANGIE จะพาไปนะคะ ครั้งหน้าพาไปไหนเดี๋ยวรอดูกันได้เลยค่ะ แต่กระเป๋าสะพายเอาลายออกด้วย นี่ น่ารัก มีอะไรอีก มีอะไรให้ถามอีก